สวัสดีครับ เรากูให้ครับ นี่ผมกับพาพี่น้องมาอยู่ที่คอกควาย อาดาครับฮ้อยขวัญซำสูงนะครับบ้านกระนวนตำบลกระนวนอำเภอ ซำสูงจังหวัดขอนแก่นครับ เรากำลัง กินหญ้าเบิ่งก่อนนะครับ มานี่ห้อย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จะเอบ่ห้อย
เฮ้ยจะเอ
จะเอเอา
จะเอดาบซอ
ติให้กินก่อนมื้อนี้ติ ให้กินหญ้าเบิ่งติ
<laughs> ตัดหญ้า ตัดหญ้าอันเทียอยู่
ติหญ้าหกติ
หญ้าหกเด้แบบบ่ได้ใส่เคียง เนี่ย
นี่ละ บ่ต้องไปฉีดยาบ่ต้องไปฉีดยาขายหญ้าย้อน
บ่ต้องใส่สารเคมี บ่ต้องใส่เปียงน้ำมูกน้ำมัน
ให้เขากินนี่ละ
นี่เคียงตัดหญ้าข่อย
บ่ได้เสียจักอย่างมีแต่ได้กับได้
ว่า
กินหญ้าดี
เฮ็ดจังได
กินหญ้าดีขนาด
ว่า
นะครับ โอ้ยกินจะโอ้กินไปจะแซ่บแต่ก็กินเป็นบ่ติ
โอ้ยดีแซ่บตัว
จะตัวห้อยมื้อนี้
มื้อนี้3ตัว
เอาความสูงเพิ่นเนาะ
เอาเดี๋ยว
มาลูกมาก่อน
เพิ่นมาพี่ก่อนอีหลามา อย่าเผาอย่าเผา
อย่าเผากินอย่าเผากินเย็นๆใจเย็นทายก่อนจะเข้า
เอา
บ่โดนบ่โดนลูกละ
เอา นี่อ่ะ
เอาความสูงไปได้ห้อย
139พอดีเป๊ะ
139เป๊ะติ
เป๊ะ
แม่นี่
คันแม่นอันนั้นเพิ่นคันแม่นผู้เพิ่นนั่น เว้าโพดเพิ่นก็140
กันเว้าโพดติ
เออ
จะเว้าไปอีกติ
คันเว้าต้อนนะ140บวกลบ
นะครับ
สิวางสิ
ครับ
139เป๊ะ
ครับมีลูกแล้วจากตัวห้อย
เพิ่นว่า3ตัว
3ตัว
ครับมันสิว่า3ตัวยังมาเขายาวแท้มันสิว่า อู้แขวดิแขวแขวแขว อ้วน อ้วนแขวเพิ่น
แขวยังดีอยู่
แขวเบิ่งแขวครับอย่าไปเบิ่งเขา
เบิ่งเขา
ครับ
มันอาจจะเป็นสายเขาเนาะห้อยเนาะ
สายเขานี่เขาทรงสไตล์นี่มัน
สายเขาเป็นสายเฮาดอกเนาะห้อยเนาะ
สีงาม
ครับเอาหน้าตาห้อย
นี่แล้วหน้าตาก็ได้ ตาแต้ม
ครับ
แก้มจ้ำอยู่เด้ นี่
เพิ่นมาอยู่อย่างน้อยอยู่นะครับ
จ้ำอยู่
ครับ กล่องสองทางบ่ห้อย
มีตัวเพีย เพีย เกี่ยวมาเพีย
เพิ่นตื่นกล่องอย่างน้อยเนาะ
ตื่นแล้ว
ครับ เอา จับเพิ่นสบายๆก็ได้บ่ได้ว่าเนาะครับ
เอา
ผมย่างเอา นะครับ139ตอนนี้เป็นจังได
ตอนนี้ท้อง7เดือนครับ
เพิ่นท้องแล้ว
ท้องแล้ว7เดือน
ท้อง7เดือนแล้ว ครับอีหยังเราห้อยบาท
ช้างอุดรครับ
ช้างอุดร
ท้องนี้ท้องช้างอุดร
ใบหลอดบ่ตัวนี้
ใบหลอดมี
มีใบหลอดเนาะ
ครับ
แม่นมีใบหลอด
ตรวจท้องเรียบร้อย
ตรวจท้องให้เรียบร้อยแล้ว
รับประกันท้อง
รับประกันท้องท้องจังก็ห้อย
ฮะ
ท้องจักเดือนก็
7เดือน
ท้อง7เดือนแล้ว โอ้นอนหัวจะตื่น บ่ทันได้ตื่นอยู่
รับประกันท้อง
รับประกันท้องนะครับแม่นี่นะครับเนาะท้องนะครับ
ท้
องช้างอุดรมีใบมีหลอด
มีใบมีหลอด
แม่นี่นะครับ มีกับว่ามีเนาะบ่มีกับว่าบ่มี
บัดสิว่าฮู้บ่ฮู้ครับฮู้
ฮู้คือเก่าแต่ว่าพอดีผม มันตื่นกล้องเนาะมันตื่นกล้องจัง
ตื่นกล้องตัวเจ้าจะมาเฮ็ดอีหยังงอกๆแงก
เพราะผมถ่ายรูปโดนไว้ถ่ายรูปนิ่งว่าหั่น
นอนหัวก็ตื่นมาจากมาเฮ็ดอีหยัง
เออ
มางอกงอกแงกอยู่
นอนแล้วข่อยเมียมาขึ้นข่อยไปนอนเนาะ
เฮ็ดหยังอะยามมื้อคืน
เมื่อคืนเฮ็ดนั่นละเฮ็ดเวียก
มีแรงดันแล้วติโอ้มีความดันแล้วติ
เออคนมีความดันนี่ล่ะ
ว่า ความดันหน่อยเนาะ
ต้องเพิ่มความดันจังหน่อย
แสดงว่าได้เลยนี่
เฮ้ยคนเฮาเนาะ บ่เฮ็ดก็ยุบก็บวชเป็นพระก็อยู่วัดนี่แหล้วแม่นบ่ล่ะ
โอ้กินยาดีดี
ยาดีเนาะครับ
ครับ เอาจุงย่างมาที่ว่า
จุงย่างนี่
บ่ย่างให้เบิ่งแน่มาที่ว่ารับประกันแข้งขาคือเก่า
รับประกันแข้งขานะครับตามนี้คือเก่ารับประกันให้นะครับ
ครับ เนี่ยโอ้ไม่ไง139
ครับ139สำหรับแม่นี่ท้องแล้ว7 เดือน
รับประกันท้อง
รับประกันท้องนะครับ
7 เดือน
ท้องช้างอุดรใบหลอดนะครับแม่นี่มีใบมีหลอดนะครับแม่นี่นะครับ
ช้างอุดร ครับ เอา
โอ้ยมันจะสิบุญไปกินอย่างเดียวไหม
กินอย่างเดียวเอาอ้วน
ว้า
มีหยังให้กินบ่ เขาไอ้นั่นเขา
เออใส่ลงให้น้าก็จะคันน้อยเนาะ
ราคา
ราคาเท่าไหร่
99 คะแนน
99,000
ครับ
นะครับ99,000สำหรับแม่นี่นะครับ
ต่อได้คือเก่า
ครับสูง139
ต่อได้คือเก่า
ต่อได้คือเก่า
ต่อบ่ได้อย่าซื้อ
ห้อยจะเก่ากันระดับนี้กันทองระดับนี้มันบ่แม่นเป็นแสนไปติห้อยด้วยจังได๋
ไปเบิ่ง
เปิดจังซี่
ไปเบิ่งอยู่ตลาดตะลีกัน เพิ่นบ่ว่าซ้ำนี่หรอกครับ อีหลีเด้
นี่คือจะให้เบิ่งก่อนก็ได้
แม่นแม่นแม่น
ครับไปสัมผัสก่อนก็ได้นะครับ
แต่ว่าดังเพิ่นเป็นห้อยเสียกจักหน้อยครับบ่ได้สีกเด้อเป็นห้อยเสียกจักหน้อยครับนี่น้อยๆน้อยๆครับเป็นครั้งเดียวครั้งนี้ว่าเป็นนะ
โอ้ยเสีย ครับ อืมครับ
ครับ
นี่
เสียกมันตึงอะนะ
ตึงเข้าไป
มันบ่ได้เปลี่ยนเขา
นะครับ
แต่ว่าบ่ได้สีก
ผู้เฒ่าเพิ่นเลี้ยงเนาะผู้เฒ่าเพิ่นเลี้ยงเพิ่นอาจจะ
ครับ หัวจะเปลี่ยนเขาให้เพิ่น
บ่ได้เบิ่งนะครับเปลี่ยนเขาให้ใหม่นะครับ
เนาะ 99 คะแนน
99,000สำหรับแม่นี่นะครับ
สูง 139
สูง139ทองช้างอุดร7เดือน
ท้องช้างอุดร 7
นะครับมีใบมีหลอดให้เด้อครับแม่นี่
รับประกันท้อง
รับประกันท้อง
เอา
นะครับ
ต่อบ่ได้บ่ต้องซื้อ
ต่อได้คือเก่าต่อได้อีกคือเก่า
ต่อได้อีกคือเก่า
โอ้สิบ่ได้ปล่อยลงให้นาก่อนสิห้อยคือ
เอา
หิวคักแท้
ไอ้นี่ก่อน
ฮะ
เอามาเบิ่งแม่พี่
มันก็หิวคักหิวเนี่ยจะห้อยโอ้
มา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 
โครงสร้างใหญ่ๆนะครับแม่นี่ครับเอาใหญ่เด้อครับแม่นี่เด้อนะครับมักกะโทรสอบถามนะครับต่อได้เก่านะครับ
โอ้ยเป็นหมูอย่างนี้แต่งตัวให้งามๆไหม
มันมักตัวมันมักหมุนตัวไม่ไหน
เอาเมียนี่
แม่นี่ความสูง
135
135นะครับสำหรับแม่นี่นะครับ
เนี่ย
135นะครับ
เอา
มีลูกมาแล้วเลยห้อย
มีลูกมาแล้วหนึ่งตัว
มีลูกมาแล้วตัวหนึ่ง
ครับ
นะครับ ตอนนี้เพิ่นเป็นยังไงสถานภาพเพิ่น
เพิ่งผสมไป
เพิ่งผสม
มือใดวะมือวานมือก้อนมือก้อน
นี่มีนะครับหน้าตานะครับ
ครับ ผสมเจ้าซัน
ใส่เจ้าสันไว้
ใส่เจ้าซัน
นะครับผสมเจ้าสันนะครับผสมเมื่อวานนี้
ครับ ผสมมือก้อนมือก้อน
นะครับมือก้อนนี่ติ
ครับ
โอ้มือก้อนนี่นะครับผสมให้แล้วนะครับ
ผสมให้แล้ว
นะครับ นี่เอาย่างค่อยๆย่างบ่
เอา ย่างให้เบิ่ง
เออย่างให้พี่น้องเบิ่งแหน่ลูกหลานนะครับ
คือเก่า นี่ หนาๆอ้วนๆกินเก่ง
ใส่ใหญ่ๆนะครับเนาะ ใส่หนาๆตันๆ
ๆครับรถถังคือเก่า
นะครับ อืม
เนี่ยเอาเบิ่งแข้งขา กำไร เนี่ยเอา อันนี้ก็จะกินแต่หญ้านี่ก็ได้ เพ่เพ่เพ่
พี่หกหางไงหกหางเป็นไทยนะครับ
ไทยบักเบอร์
นี่
บักเบอร์ตัด
กินหญ้าดี
ครับกินหญ้าเก่งๆเกี่ยวหญ้าเก่งบ่ทนน่ะ
นะครับ กินหญ้าเก่งๆ เกี่ยวไหวบ่
ครับ
นะครับ
บ่ไหวแล้วผู้นี่อยู่นี่
อยู่นี่บ่ไหวแล้ว
บ่ไหวแล้วไหวแล้ว
เกี่ยวหญ้าบ่ไหวแล้ว
บ่ไหวแล้ว
เมียเสียสละอันให้น้าให้นึงแล้ว
เออ
เอาเขามาให้กินแล้ว
มันหลายตัวเนาะ ครับ
เลี้ยงบ่ไหวแล้ว
แม่น
บ่ไหวบ่ไหวแล้วท่านนะ
ไปซื้อหญ้าเพิ่นเพิ่นก็ตัดบ่ได้น้ำท่วม
นะครับ ก็ผสมเลาะผสมพี่น้องแล้วนะครับเนาะผสมเจ้าสั้นให้แล้ว
ครับน้ำท่วม ผสมเจ้าซัน ครับหาง
นมเพิ่น
นมมันที่ว่าคืออ้วนแท้ มีลูกปะล่ะมันที่ว่า มีห้อยดูดเด้อนมเพิ่น เอาดูดแล้ว
มาดูดแล้วนะครับงานแล้วนะครับ
ครับ สูง 135
135 นะครับสูง135รับแม่นี่นะครับ
ครับ ไม่ได้สิกินยาเด้
โอ้ยเนาะ
อ้วน
มันมีหิวข้าวกินเนี่ยซะเนาะ
อ้วน เอามามามาเบิ่งหน้าเบิ่งตาก่อนเถอะ
เออให้พี่น้องมึงนายมันตายลูก
นี่หน้าตาเพิ่น
เออแต่ที่กินพดกินเลียซะบุเว้ย
<laughs> เอาน่ะ
นี่ถ้ากินเนี่ย
ขวัญช่องทาง
เออ
ขวัญช่องทาง
ขวัญช่องทางกันมาอยู่
ตากระเตี้ยมอยู่
ครับตาก
แก้มกระจำดิ
ตากระเทียมแก้มกระจำอยู่แต่น้อยอยู่นะครับ
นี่ นี่ เขาเพิ่น
เขา
เขาเพิ่น
ครับรูปโค้งเขานะครับ
เปิดงาม
ตอนนี้ผสมให้แล้วนะครับ
ครับกำไร กำไรทั้งหน้าทั้งหลัง
นะครับกำไรหน้าหลังนะครับเอากำไร
หนาๆดิ
เนื้อหนังนะครับเนื้อหนังมาดีแล้ว
ราคา
ราคาได้ไหม
59 คะแนน
59,000 นะครับสำหรับมือนี้แม่นี่ผสมให้แล้ว
ครับ สมให้แล้ว
นะครับเปิดราคาให้อยู่ที่59,000นะครับ
59,000
คือเก่าที่ห้อยต่อรองคือเก่า
คือเก่านั่นละ
ครับต่อไปจะเสื้อ
ต่อบ่ได้อย่าซื้อ
คอยก็สิเอาสูตรเจ้าอีกละต่อไปจะซื้อบัดนี้
คือเก่า
เออ โอ้ยแม่นั่นอยากสิกินหญ้า มันได้อิ่ม
เอา แม่นี่บ้าน
พุ่นน่ะวนอยู่พุ่นจะกินหญ้า
มาแม่นี่แม่นี่
เอาแม่นี่
แม่นี่
ซื้อใส่กันรถเนาะ
นี่ซื้อใส่กันแห่งถือก
ซื้อใส่กันรถ
เอา
ไปเป็นคู่รถ ยังบ่แพง
ยังบ่แพง
แพงค่ารถนะครับ
เนี่ย ติดมูลาจักหน่อย
นี่แม่นี่
ครับ
นะครับ
แต่ว่าหูเด้อ นี่ มันมาทางไทยเราดิ
มาไทยแล้วนะครับ
ตาแต้ม แก้มจ้ำเราดิ ถุงเท้าก็มี กำไรก็มีแล้ว
ครับ
อุ้ยกับข้าวก็ไง เนี่ย
พอกันไง นะครับกำไรเพิ่นนะครับเอา
ผิวพรรณดีแล้ว
พี่น้องเบิ่งละเอียดละเอียด
กินเก่งคือกันแม่นี่
กินเก่งคือกัน
มีแต่แม่กินเก่ง
มีแต่แม่กินเก่งคนเกี่ยวหญ้าไว้แล้ว
โอ้พุ่นเอาเลนตมแล้วพุ่นนางงามข่อย
เล่นตมโชว์จิ
เอา เดินเดินเดิน
มาลูกมาย่างให้ลูก
เดินลูกเดิน
เอาข่อยลบให้เพิ่นก่อน
นี่ไง
มันได้ย่างโชว์นะครับ
เอา ไหน
นี่ลูกมาแล้วน้อยเนาะ
ครับมีลูกมาแล้ว
มีลูกมาแล้วกี่ตัวแล้ว
2 ตัว
มาแล้วสองตัว
ครับ
ตอนนี้
ตอนนี้ผสม ปังแปดริ้ว
แม่นี่ใส่ปังแปดริ้วไว้
ครับ
นะครับ ใส่ปังแปดริ้วไว้ให้พี่น้องนะครับ
ผสมได้ 4 มือมั้งถ้าจำไม่ผิด
ใส่ไป4 มือที่แม่นี่
3 มือ 3-4 มือนี่แหละ
แม่นี่ประมาณ 3-4 มือน้อยเนาะ
ครับเป็นสัตว์อยู่นี่ จับสัตว์ให้อยู่นี่
ครับจับสันให้พร้อม
จับสัตว์ให้ผสมให้แล้ว
ผสมให้พร้อมเรียบร้อย นะครับผสมให้แล้วเรียบร้อยนะครับ
ปังแปดริ้ว
ปังแปดริ้วนะครับ
ครับ เอา
พี่หางเพิ่น
เบิ้งไทยเบิ้งหาง
หางมันก็ใหญ่อยู่ดิแม่นี่เนาะ
ครับ
เอาราคาในหอยนี่
59 คะแนนเพื่อน
59,000
ครับ
นะครับเปิดท่อกันรถ
โอ้ถือกดิ
เปิดท่อกัน
ของถือกดิ
เปิดท่อกัน
ครับ
เอาถึกๆไปรถเนาะ
บ่เสียไปเบิ้งอยู่ตลาดโลดใส่นี่
โอ้สวัสดีธรรมดาแล้ว
ครับ
นะครับ ถือว่า
ได้เอาต่อ
ซื้อใส่กัน
เอาใส่กันก็ได้ครับ
ซื้อใส่กันก็ได้
ใส่กันก็ได้นี่เอานี่คู่นี่
ไปพร้อมกันรวดที่
นี่ คู่นี้ไปพร้อมกันก็ได้เนี่ย
แม่นี่สองแม่นี่เนาะ
ราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันนะครับ
ต่อใส่กันลดได้หลาย
มันก็
แพ็คคู่
แพ็คคู่ นะครับเอาแล้ว
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
โอ้ย
เอา59 คะแนน
59,000 นะครับ
ตัวนี้ก็ 59,000
สองตัวเลย
ครับ
เอาแพ็คคู่ก็ได้
แพ็คคู่ก็ได้แห่งถือก
นะครับ สำหรับแม่นี่นะสองนะครับสองแม่นะครับ
พึ่งผสมคือกัน
เพิ่งผสมใส่
รับประกันรับประกันผสม
นะครับ
ไว้จริงหลอดจริง
ครับ
ครับเพราะว่าผสมอยู่นี่
ผสมอยู่นี่ผสมกับเขาเองนะครับใส่ให้พร้อมเรียบร้อยนะครับผสมให้แล้วจับใส่ให้แล้วนะครับ
แมน
59,000นะครับ59,000เท่ากันนะครับ เดี๋ยวหางเงาสินะครับเนาะพี่น้องมากกะ โทรมาเบิ่งนะครับ ละเอียดป่ะเนาะ
หางเงาๆลำตัวเงาๆ
นะครับ นี่
ผิวพรรณดี
ได้เงานะครับ
ในเงา
อยู่พันดีแม่นี่นะครับ
ผิวพรรณดี สมติดมูลาจักหน่อย
เป็นติดมูลาหน่อยเนาะเพราะว่าของเขาเพิ่นนะครับเนาะเบิ่งของเขาแล้วนะครับ
ครับ แมนวงเขา มีลูกมาแล้วสองตัวนี่มีบักเขาเพิ่น เห็นป่ะ นี่หนึ่ง สอง ชัดเจน นี่
อัตลักษณ์เพิ่นก็มาดีอยู่เด้
อัตลักษณ์มาแล้ว
ตาเตรียมแจ่มจ้ำ
ผิวพรรณดีเนี่ยหนังดีครับ
ครับโอเคอยู่เนาะ
เอา
ไปนางงามเจ้าจังไดปิดเบรก
พูด ขี้ตม
หรือตุ่มนางงามเจ้า
เล่นขี้ตมเด้ อ้วน
เฮ้ยนางงามจริง
อุ้ยเขาว่ามักแท้เขาทรงนี่คือมักแท้
เขา
คาราบาวเด้
เขาคาราบาว
ว้า ฮันยังอ่ะอีหล่ะ
เอ๊ะมันคือเกียร์กันจังห้อย พูดล่ะ
<laughs> เพิ่นเห็นตมเห็นโคนเพิ่นอยากเล่นเด้มันคือธรรมชาติของเพิ่นเนาะ อีหล่ะมะ ว่า
กินยานั่นแล้ว
ไงวะเจ้าวะ ไงวะ
ใหญ่ยาวได้ไปนี่นะแต่ยาวเด้อเนาะแต่ยาวนะครับ พูดล่ะ โอ้ยเกียกดีขนาดยาวนะครับ เอาของรถแม่พอแล้วนะครับ
เอา เฝ้าไปหาลูกว่าบ่นี่
ฮะ
เฝ้าไปหาลูกว่าบ่นี่
จะไปต้มปลาซุปแม่เฒ่ากินมื้อนี่
เอา
ว่าบ่
ขอบคุณเพิ่นก่อน
เอาเพื่อ FC
ครับสำหรับคลิปที่แล้วก็ขอบคุณ
ครับ
ไอ้ ทางหุ่นละทางกาฬสินธุ์
ครับ
เพิ่นมาปิดแม่ดอนให้
โอ้ไม่
ครับแม่ดอนปิดแล้ว
ปิดแล้วปิดแล้ว
ปิดเด้อครับแม่ดอน แม่ดอนปิดแล้ว
ปิดไปแล้วนะครับ
ติดมาจำเพิ่นแล้ว
ครับมัดจำแล้วล้อมือทรง
ล้อมือส่งเพิ่นก็นัดมือเพิ่นเอาเลิก
เลยเอาใช้ก่อนเอามือนะครับเอามือมือดีมือสันมันดีเนาะ
หามือ ครับก็ขอบคุณเพิ่น
ขอบคุณไฮไซเพิ่นนะครับ
ครับเดี๋ยวสิหา ของดีๆมาให้เบิ่ง ให้อีก
เรื่อยๆเนาะ
ครับ
ตอนนี้
เดี๋ยวแม่ใหญ่ๆกำลังตามมา
กำลังมาแล้ว
155 บวก
จังไง
ครับ
จังไงนะครับน้องมาบ่ทันมือนี้จะแลกไว้ไทย
ติดตามชมของ EP ต่อไป
EP ต่อไป
ครับ
เดี๋ยวที่
155 บวก
145 15ไงก็นี่ห้อย
ของแท้
ไงเล่นบ่
ครับ
โอ้
ของแท้
สิบ่ได้เลี้ยงแต่ค่อยยังจะไป
หรือสิโทรมาสอบถาม
ก็ได้
add ไลน์มาวิดีโอคอลเบิ่งก็ได้
เบิ่งก่อนก็ได้
ครับถ้าย่านเพื่อนเห็นก่อน
ให้เบิ่งเห็นก่อน
ครับ
ของไง
แม่น
ของไงของแท้เด้อครับกำลังนำมาแต่ว่าท่านมาทันฮอด
กำลังเคลื่อนย้าย
เดี๋ยวจะค่อยว่ากันเนาะ
ครับเดี๋ยวยังค่อยว่ากัน
ครับ
EP ต่อไป
ครับครับจิมีสำนีก่อนหน่อยเนาะ
สำหรับคลิปนี้กะ ซ้ำนี้ก่อน
ทำนี้ก่อนนะครับ เอา สวัสดีครับสวัสดีครับมันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ